มีอะไรอีก ได้ช่วย ใส่อะไรยัง
ถืออะไรปะเนี่ย
เอายัง
ได้ได้ได้
เอาเลยนะ น้องๆ PERSES วันนี้มาร่วมงาน Amarin Expo เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ <laughs> โทษครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มแล้วครับ
ก็ดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ทางอมรินทร์เชิญมาร่วมงาน Expo แล้วก็ได้มาแสดงให้ทุกคน แล้วก็มาเจอแฟนคลับที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมก็ดีใจมากครับผม
วันนี้ได้เดินชมงานแล้วหรือยังเอ่ย
โอ้ยผมเล็งของมาที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ผมจริงๆช่วงนี้ผมกำลังแบบว่าทำห้องทำเพลงอยู่อะไรเงี้ยกำลังเล็งเก้าอี้เล็งต่างๆอะไรเงี้ยก็เดินเรียบร้อยครับ แล้วเน่นะ
ตอนเช้าตอนที่มา sound check เราก็มีแอบ ไปเดินดูตรงแบบโซนข้างๆเวทีครับที่เป็นโซนต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ สวยมาก
ของผมก็
มีครับ
อ๋อ
ของผมก็คือเหมือนพ่อกับแม่จะทำสวนพอดีครับ ก็เลยบอกพ่อกับแม่บอกว่าวันนี้พ่อกับแม่มาด้วยก็เลยบอกให้พ่อกับแม่ไปเดินดูได้เลยครับ
มีใครในนี้ชอบแต่งบ้านบ้างไหมคะ
อ๋อผมชอบครับ
อันนี้ต้องช้อปปิ้ง
ใช่
โซนไหนดี
<laughs> คือตอนนี้กำลังดูพวกโซฟาแล้วก็เก้าอี้ทำงานอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ใช่ แล้วก็เตียงนอนด้วย คนอื่น
นี่พี่กิตอะไรนะครับ
ดูเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า
อ๋อช่วงนี้เก็บเงินอยู่ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอนาคตซื้อแน่นอนครับ ขอเก็บเงินก่อนนะครับ
ถ้าให้แนะนำโซนสักโซนหนึ่งให้แฟนคลับเนี้ยแต่ละคนอยากแนะนำโซนไหน
อยากแนะนำโซนต้นไม้ครับ เพราะว่าผมคิดว่า ต้นไม้มันแบบว่ามันสวยงามอะครับ เวลาเราแบบเครียดๆเรามองต้นไม้เรารู้สึกว่า มันมีความสุขดีครับ มันร่มเย็นอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนมีต้นไม้ เหมือนพวกเราที่คอยเป็นร่มโพร่มไทรทุกคนนะครับอ่ะ อะไรนะครับ
ที่บ้านต้นไม้เยอะ
ใช่ใช่ครับคุณแม่ปลูกต้นไม้ครับผมใช่
ของผมก็ เรื่องพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญครับผม โซนเตียงนอนครับ
แน่แน่แน่จริงเลยนะ
อ๋อผิดด้าน
ทำงานเยอะมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมช่วงนี้
ก็นิดหนึ่งครับผมช่วงนี้แบบว่าเรามีโชว์ติดๆกัน แล้วก็มีการทำโชว์ใหม่ขึ้นเรื่อยๆครับผมแบบ rearrange เพลงอย่างเงี้ยครับ
เพลงใหม่ด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เพลงใหม่ด้วยใช่ไหม
เพราะรอบที่แล้วก็บอกอยู่ว่าให้เราหลับตาแล้วตื่นมานี่เราหลับตาจนตื่นมาหลายรอบแล้วเมื่อไหร่
ก็หลับไม่หลับนานหน่อยครับ
อาจจะรบกวนหลับต่ออีกนิดสักนิดหนึ่งครับผม
เอาคนอื่นๆมีอะไร
ของผมจริงๆต้องยอมรับเลยว่าเมื่อเช้ามาสายสุดนะครับ ก็เลยได้เดินมาแค่โซนเดียวก็คือโซนที่อยู่ข้างหน้าเวที ซึ่งจะเป็นโซนแบบว่าโซน เตียงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเออโซนเตียงอ่ะมันก็ น่าสนใจเพราะว่าคนเราอะครับทุกคนต้องมีที่หลับที่นอนใช่ไหมครับซึ่งเตียงตรงนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นที่ที่แบบนอนหลับพักผ่อนที่ดีสำหรับทุกคนแน่นอนเพราะว่าผมเห็นแล้วผมยังอยากกระโจนเข้าไปแล้วคุณล่ะทำไมจะไม่อยากกระโจนเข้าไป
กระโจนเลย
ของผมก็เป็นโซนหนังสือละกันเพราะว่า เราก็แบบว่าแบบเข้าร้านแบบร้านนายอินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันก็แบบว่ามีแบบ เชอร์ล็อกโฮมหรือแบบอาคาธาคริสตี้อะไรเงี้ยที่เราแบบก็ตามอ่านมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็
ส่วนหนังสือผมก็ชอบเหมือนกันชอบไปดูหนังสือดูดวงอะแบบว่าอ่านดวงอะไรที่เขาจะแถมไพ่มาด้วยตอนเด็กๆชอบซื้อ
โอเค
พูดทำไมเนี่ย
ของผมเป็นโซนต้นไม้แล้วกันครับเพราะว่าเราจะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะฮะ อุ้ย
ถึงมาทาง Amarin Expo นะครับ อะไรนะครับ
ชวนแฟน
อ๋อ ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมางาน Amarin Expo 2023 แล้วผมก็มีสิ่งของของใช้ ทุกอย่างให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่นอน ต้นไม้ให้คุณได้ปลูกนะครับถ้าซื้อไปฝากใครก็ได้เฟอร์นิเจอร์ให้คุณได้แต่งบ้าน มีอยู่แล้วก็ซื้อเข้าไปอีกได้เราก็เอาของเก่า ออกมาแล้วเอาของใหม่เข้าไปเติมครับ ครับผมก็บ้านคุณก็จะดูใหม่ เหมือนเข้าบ้านมาอยู่ตลอดมันไม่น่าเบื่อเนาะใช่ไหมล่ะ
แล้วราคาดีด้วย
ราคาดีด้วยครับผมว่าจัดโปรโมชั่นอยู่ครับก็ไปเดินดูได้ครับผมครับ
ขอถามหน่อยที่ EP 2ที่ไป ทานอาหารกับพี่คุณ
ครับ
บ้างคะ
ก็อร่อยครับ อร่อยจริง
จริงๆวันนั้นเราไป
เราเคยได้ทานไหมคะ
ไม่เคยเลยอะครับเคยแต่หล่นปู
วันนั้นทีมพี่ๆทีมงานตื่นเต้นกับการที่พี่คุณเห็นอาหารไทยแล้วแบบไม่รู้จักมากๆซึ่งพวกเราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
จริงครับ
ซึ่งก็เป็นอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารประจำจังหวัดใช่ปะ
ประจำภาคอะไร
ประจำภาคประจำภาค
อาหารที่แบบของเด็ดแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีใครได้เคยทานกันเลย
ใช่
ใช่ครับ
แล้ว EP 3เนี่ยจะไปต่อยมวยเนี่ยแบบพอ spoil ได้ไหมคะว่าเป็นยังไงคะ
EP 3
จริงๆวันนั้นผมอะเสียดายมากเลยครับเพราะว่า ผมเป็นภูมิแพ้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรเลยครับโดยปกติแล้วผมอะโอ้โห ที่สุดในชีวิตนี้เราต้องเป็นนักสู้เราต้องสู้กับทุกอย่างเราอยากต่อยมวยแต่เราต่อยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ซึ่งหนักจริงถามเพื่อนได้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยวันนั้นครับก็เลยต้องเป็นกรรมการ ครับผมตัดสินให้ทุกคน
แต่วันนั้น
ทุกคนก็เก่งมาก
แต่วันนั้นสนุกมากครับแบบว่าหลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนกลับไปคือ ระบมกันหมดเลยครับ ใครเก่งสุดเหรอครับ
พี่หุ่น
ยกให้เป็นพี่หุ่นครับ
พี่หุ่นครับ
ฟิตมาก
ใช่ครับ
เอาในนี้เหรอ
ในนี้เหรอพี่เนมไหม
ผมว่าเน
พี่เนกับปาล์มพอๆกัน
ผมว่าถ้ากิจไม่เป็นภูมิแพ้กิจก็เป็นอันดับหนึ่งครับ
ใช่เอาเรื่องอยู่
ใช่
เอาอะไรจะเอาอะไรปะเนี่ย จะเอาอะไรปะเนี่ยเอาดีๆนะ
อยากได้หนังสือ
ไม่ติดเลย ถ้าชมเราอีกเราไม่ติดอยู่แล้ว
ให้ปาล์มลอง ให้ฟังหน่อยครับเขาบอกว่าเราเก่ง
เราเก่ง
ก็คิดว่าน่าจะแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมก็ใช้ได้อยู่ครับเพราะวันนั้นเตะจนตะคริวกิน <laughs> ใช้ได้ครับ
ใช่
ใช้ได้
อ่ะพูดถึงเรื่องเพลงต่อเมื่อกี้พูดมันพูดแล้วสรุปเมื่อไหร่จะได้ฟังคะซิงเกิลสี่
ซิงเกิลที่สี่ก็เร็วๆนี้ครับผมไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ตอนนี้อยู่ใน process กำลังทำเบื้องหลังกันอยู่ครับผม
ใช่
พอจะ spoil หรือว่าบอกแฟนๆได้ไหมว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆสำหรับซิงเกิลที่ 4 นะครับ ก็เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ PERSES ที่แบบว่าเห็นความน่ารักในตัวของพวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะเป็นมุมข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายแบบ
อ๋อ
เออ
เออ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วที่นี่ก็มีของ
จะมีใครแอบแบบ featuring หรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวรอดูครับผม
เห็นว่าไปไต้หวันกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพลงใหม่นี่จะได้โชว์ที่นู่นได้ไหมหรือว่ายัง
โอ้ เพลงใหม่
ติดตาม
เพลงใหม่น่าจะได้เอาไปโชว์ที่นู่นแล้วครับ
อาจจะได้
ไต้หวันแน่นอน
ใช่ครับ
อาจไม่ดีครับ
จิ้มซะกังวลไปหมดเลย
แล้ว
เราเตรียมไปเตรียมการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไปเมื่อไหร่เท่าไหร่แล้วไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
การแสดง
ตอนนี้เราก็มีเตรียมโชว์ใหม่ด้วยครับผม แล้วก็มีทั้งเพลงเก่าด้วยเพลงใหม่ด้วย
ใช่
แล้วก็มีการ rearrange เพลงต่างๆเนี่ยครับอยู่ใน process เหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ประมาณ
ประมาณ 60%ครับ
อ่าใช่
30 แล้วกัน
ประมาณ 20ถึง30 ประมาณเนี้ยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วว่าตอนนี้เรากำลังแบบทำเพลงใหม่ด้วยอะไรครับใช่ครับซ้อมเต้นด้วย
ใช่ครับเพราะว่าคนที่ทำหน้าที่หลักในการเรียนเพลงก็คือพี่จังนะครับผมใช่
เราอดนอนนะครับครับ
แล้วไปไต้หวันจะแบบมีแผนไปกินเที่ยวอะไรบ้างกันบ้างไหม
จริงๆ plan อ่ะมีครับ แต่ว่าจะได้ไปไหมต้องรอดูใช่เพราะว่าคือพวกผมก็เป็นไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมานานเนาะก็เลยแบบถ้าเกิดว่าได้ไปก็แบบอยากจะไปลองชิมลองเที่ยวลองช็อปลองกินลองเดินดูอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบที่ไต้หวันจะเป็นไงบ้าง
อยากกินชานมไข่มุกไต้หวันที่เป็น
ใช่
original ไต้หวันจริงๆครับ ผมไม่เคยกินเลยแบบมันเป็นยังไงอยากรู้
ต้องฝากถึงพี่ๆทีมงานครีเอทีฟที่เราไปด้วยกันนะครับอยากจะมีสักวันสองวันได้เดินเที่ยวขอรบกวนด้วยครับ
มีใครอยากไปไหนทำอะไรที่ไต้หวันบ้าง
ไต้หวัน
โอ้โห
ไต้หวันเหรอครับ
ยังไม่ได้
ของกินเพราะว่ารุ่นพี่ผมบอกว่าของกินไต้หวันนี่คือแบบอร่อยมากแต่ไม่รู้อะไรนะ
เลย กำลังดูกันอยู่
ใช่แต่กำลังดูอยู่เดี๋ยวไปขอ list มาครับผมอยากกินมากครับผม
แล้วเรื่องภาษาล่ะแบบเตรียมตัวกันบ้างไหม
เรื่องภาษาตอนนี้เราก็ส่วนใหญ่เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษครับผมแล้วก็เราพยายามจะเข้าใจภาษาแบบว่าเหมือนเขาใช้ภาษาจีนกันใช่ไหมเราก็จะแบบเหมือนตอนนี้เรามีคนหนึ่งที่พอจะเข้าใจภาษาจีนได้ก็คือปักกี้ครับผมแล้วก็
ครับ
สื่อสารได้ใช่ไหมปักกี้น้องพี่
อาจจะไม่ขนาดนั้นครับผมถ้าเป็นภาษาจีนอาจจะแบบพอ ไม่ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแบบว่าได้นิดเดียวจริง ๆ เลย
แน่นอน
อ่า
เดี๋ยวสิเราคาดหวังนะเนี่ย
คืออ่านไม่ออกอะมันยาก
งั้นเราก็เตรียมไปต่างประเทศเนาะแล้วแฟนๆที่ไทยอะค่ะ เราจะได้เห็นอะไรบ้างไหมมีอะไรพิเศษไหมคะที่เราจะได้เห็นตอนนี้ค่ะ
วันที่ 10ในวันที่ 10 เดือนหน้านะครับ มีงาน Boys in the Rain ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่วันนั้นเราก็จะมีโชว์ประมาณ
30 นาที
30 นาทีใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ อ่ะไม่ใช่เหรอครับ
45
45 นาทีอ่ะเมื่อกี้พูดเล่นเฉย
ใช่หยอกหยอก
ใช่
ใช่หยอกหยอก45
แล้วก็จริงๆ ทั้งเดือนมิถุนายนนะครับทั้งเดือนก็จะมีแบบงานเรื่อยๆ แบบว่าเรื่อยๆ จริง ๆ ครับอยากให้แบบ PERSES ทุกคนคอยแบบจับตาดูแบบนี้เลยว่าแบบเอ้ยพวกเราจะไปโผล่ที่ไหนบ้าง
งานจะแน่นเลยใช่ไหมมิถุนา
งานค่อนข้างจะประมาณหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ
ยังรับได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้เรื่อยๆ
รับได้ตลอดเวลาเลยครับ
ฟิตมาก
มาเลยครับ
สร้างเลยครับ
ดีเลยถ้างั้นฝากผลงาน
ได้เลยครับผมปักกี้
ครับผมก็พวกเรา PERSES นะครับก็อยากจะขอฝากเพลงของพวกเรานะครับผมเพลง Catch the Night ที่เพิ่งปล่อยออกไปล่าสุดนะครับผมก็สามารถเข้าไปดู MV เพลง Catch the Night แล้วก็เพลงที่ผ่านๆมาได้ทาง YouTube genius_official ครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารของพวกเราว่าแบบพวกเราจะไปทำอะไรยังไงงานตารางงานจะออกวันไหน ก็สามารถติดตามได้ทาง IG PERSES_official แล้วก็ genius_official ครับส่วน IG ของพวกเราก็อ่ะฝากไปเลย
โห ส่วนโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับ PERSES_official ครับผม สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับผม รออยู่นะครับ
IG ส่วนตัว IG ส่วนตัว
อ้าว โห มั่นใจเลย
เล่นซะใหญ่เลย
ผม IG ผมนะครับ KRITXXN หรือว่าจะเป็น TikTok ผมเพิ่งเปิดนะครับ เป็นน้องใหม่ก็ KRITXXXN ครับผม
ผมเปิดซะใหญ่เลย
เออ แกรับไปเลย
ก็สำหรับผมนะครับ IG ส่วนตัวนะครับผม JUNGWBOO นะครับ แล้วก็ TikTok เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันครับ JUNGWBOO เหมือนกันครับ แล้วมี underscore ด้วยครับ
ครับ ของผมนะครับก็ผมชื่อปักกี้นะครับผม IG ผมก็เป็นปักกี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าใส่ underscore ทุกตัวเลยนะครับ ก็เป็น p_l_u_g_g_y นะครับผมส่วน TikTok ของผมก็ search คำว่า The Plucky เข้าไปได้เลยครับ ก็จะเจอหน้าผมเต้นอะไรเรื่อยเปื่อยครับ
ครับของผมนะครับก็เป็น IG ครับผม nay.naranvik ครับ
ของผมก็เป็น IG กับ TikTok ครับ ก็ PALMWW ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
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 นี่ครับ
Welcome to Star Society.